สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ค่ะ ซึ่งเราเรียนผ่านไปแล้วได้สองเครื่องมือได้แก่แผนผังและแผนที่นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของลูกโลกนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ ลูกโลกนะคะ เป็นการย่อส่วนของโลก ถ้าพูดง่ายๆเปรียบเสมือนการจำลองโลกของเรามาไว้ในมือเราให้เราเห็น ว่าโลกของเราเนี่ย มีลักษณะเป็นทรงกลม เนาะ ในลูกโลกก็จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของแต่ละประเทศ เกี่ยวกับ พื้นที่ ภูมิประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขา พื้นที่ติดชายฝั่งทะเลรวมถึง พูดถึงมหาสมุทรด้วยเช่นกัน ที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก ก็พูดง่ายๆก็คือลูกโลกเนี่ยเปรียบเสมือนการจำลอง โลกให้เราเห็นว่าโลกของเรามีลักษณะเป็นทรงกลมและเอียง นะคะ มีทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ โดยมีเส้นแบ่งซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ เอ่อ เราเรียกเส้นนี้ว่าเส้นศูนย์สูตรเนาะ นอกจากนี้ยังมีเส้นต่างๆที่เห็นบนลูกโลกไม่ว่าจะเป็นเส้นละติจูด เส้นลองติจูด นะคะ ต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างลูกโลกอันนี้กันดีกว่าค่ะ อ่า มาดูสีน้ำตาลตรงนี้ สีน้ำตาลเห็นลูกโลกอันนี้เป็นลูกโลกที่บอกในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศ ดังนั้นสีน้ำตาลที่นักเรียนเห็นบนลูกโลกน่าจะแทนภูเขา ถ้าไม่ภูเขาก็น่าจะเป็นทะเลทรายนั่นเอง สีฟ้า สีน้ำเงินบนลูกโลกตรงนี้จะแทน ทะเลแทนแหล่งน้ำนะคะ สังเกตได้ว่าพื้นน้ำจะมีมากกว่าพื้นดิน นะก็เปรียบเสมือนโลกของเรานะคะ จะมีพื้นน้ำสามในสี่ส่วน อ่า มีพื้นน้ำสามส่วนและมีพื้นดินอีกหนึ่งส่วน ส่วนสีเขียวตรงนี้จะเปรียบเหมือนป่าไม้ ถ้าไม่ใช่ป่าไม้ก็จะเป็นพื้นที่ราบ นะคะ พื้นที่ราบ นี่เป็นลูกโลกเนาะ เห็นได้ชัดว่าลูกโลกเนี่ยเป็นการจำลองโลกให้เราเห็นว่าโลกของเรามีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ แบ่งเป็นซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ รวมถึงโลกโลกของเราก็ เอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาโดยเช่นกัน ในการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ชนิดนี้นะคะ ทางภูมิศาสตร์ที่เรียกว่าลูกโลกเราจะใช้ในการศึกษาในเรื่องของ อาจจะเป็นในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศของแต่ละประเทศนะคะ ศึกษาในเรื่องของมหาสมุทรว่ามีมหาสมุทรไหนอยู่ตรงไหนบ้าง ศึกษาในเรื่องของ เอ่อ ประเทศอาณาเขตติดต่อของแต่ละประเทศบนโลก รวมถึงศึกษาว่าประเทศไทยอยู่ซีกโลกเหนือหรือซีกโลกใต้ ประเทศไทยตรงเอ่ออีกฝั่งของ โลกจะเป็นประเทศอะไร เราก็สามารถดูได้จากลูกโลกก็เปรียบเสมือนการจำลองโลกมาให้เราเห็นนะคะ และนอกจากนี้ยังเห็นได้อีกว่าแต่ละประเทศมีประเทศไหนอยู่ซีกโลกเหนือ ประเทศไหนอยู่ซีกโลกใต้ ประเทศไหนอยู่ในเขตร้อน ในเขตอบอุ่น ในเขตหนาวนะคะ ซึ่งทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้จะมีการแบ่งเขตเหมือนกัน อ่า ถัดจากเส้นศูนย์สูตรก็จะเป็นเขตร้อน ขึ้นไปก็จะเป็นเขตอบอุ่น บนสุดหรือล่างสุดก็จะเป็นเขตหนาวนะคะ และ เอ่อจะเห็นได้ชัดว่าสภาพภูมิอากาศของซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ไม่เหมือนกันด้วยเช่นกัน เพราะโลกของเราเอียง อ่า จบไปแล้วค่ะในเรื่องของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เรียกว่าลูกโลกที่เราใช้ในการศึกษาในเรื่องของโลกของเรานะคะ ศึกษาในเรื่องของสถานที่ตั้งของแต่ละประเทศ ศึกษาในเรื่องของ เอ่อ สภาพภูมิประเทศของแต่ละประเทศด้วยดูจากลูกโลกนะคะ อ่า ก็ง่ายนิดเดียวไม่ต้องกางแผนที่ขนาดใหญ่ ดูจากลูกโลกได้อยู่องศาที่เท่าไหร่ก็สามารถใช้ ลูกโลกนั่นแหละค่ะในการดูในการคำนวณได้เช่นกัน จบไปแล้วนะคะในเรื่องของลูกโลกที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนในเรื่องของแผนผังแผนที่ ลูกโลกด้วยจะได้ไม่ลืมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ